สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องเดียวคนเก่งสอบติดทันตแพทย์จะว่าหลายคนคงยังจำกันได้ครับสำหรับน้องเดียวเกมทศกัณฐ์หรือว่าเด็กชายภัทรดลเกลี้ยงจันทร์เด็กน้อย ไอ คิว สูงที่สามารถทำลายสถิติของรายการเกมทศกัณฐ์ได้น้องเดียวเป็นนักแสดงเด็กอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงจากการตอบคำถามหน้าของบุคคลในรายการเกมทศกัณฐ์เด็กครบสองร้อยหน้าเป็นคนแรกจนในที่สุดน้องเดียวก็ได้เป็นนักแสดงในสังกัด Workpoint มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องได้ประกบคู่กับคนดังระดับประเทศมากมายและยังเคยเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาต่างๆเช่นยากันยุงไมโลเป็นต้นแต่ว่าหลังจากนั้นได้ไม่กี่ปีน้องเดียวก็ไม่ค่อยได้รับงานในวงการแล้วจนในที่สุดก็ได้ออกจากวงการบันเทิงไปซึ่งสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าน้องเดียวอยากที่จะตั้งใจเรียนหนังสือให้เต็มที่เพราะว่าน้องเดียวนั้นมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งว่าอยากที่จะเป็นหมอน้องเดียวสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งปัจจุบันน้องเดียวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งอีกไม่กี่ปีน้องเดียวก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นคุณหมอตามที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้แล้วเก่งตั้งแต่เด็กจนโตเลยจริงๆครับสำหรับเด็กคนนี้น่าชื่นชมเป็นอย่างมากเพราะอย่างก่อนหน้านี้ประมาณสองปีที่แล้วน้องเดียวก็โพสต์ภาพลง ไอ จี ที่สามารถสอบติดเข้าคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้สำเร็จในรอบที่สามคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องภูมิใจมากแน่ๆที่สำคัญน้องเดียวนั้นยิ่งโตก็ยิ่งหน้าตาดีเป็นคนที่มีความคิดที่รอบคอบจะทำอะไรแล้วก็จะคิดอย่างละเอียดคิดถึงเหตุและผลที่จะตามมาเชื่อว่าอนาคตของน้องเดียวจะต้องสดใสอย่างแน่นอนครับเตรียมตัวเป็นคุณหมอได้เลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ